สวัสดีค่ะ สวัสดีกับบรรยากาศ ลูกหมูคึกนะคะ ลูกหมูคึกค่ะ นางดีใจนะคะ นางดีใจ นางดีใจ ตรงนี้นะคะฝนสาดมาสไลเดอร์เลยลูกสไลเดอร์ ตึงตึงตึง เล่นสไลเดอร์กับพ่อเลย ไอ้ บ้านเรามีสไลเดอร์นะคะ ไม่ต้องไปไกลค่ะ มาที่บ้านน้ำหวานค่ะ พักเหนื่อยพักเหนื่อย จะเอาพ่อลงน้ำ โคลนด้วยค่ะ น้ำมนต์สปาโคลนค่ะ อย่าอย่าอย่า ลูกสาว จะชวนแม่เล่นด้วยนะคะนี่ มีขาหลังมาหาแม่ด้วย ฝนตกหนักมากเลยนะคะที่บ้านนะคะ ทำให้สถานที่เป็นแบบนี้นะคะที่น้องชอบ
ฝนสาด
ฝนสาดค่ะ ตกแรงมากทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ แต่เราก็ต้องเอาทรายมาใส่ตลอดเลยนะคะ นางชอบค่ะนางชอบมาก ใจพ่อเล่นด้วยเอาพ่อไปเล่นด้วยเลยพ่อไปทำให้ตัวมอมแมมเลยพ่อ จะสาดแต่ตรงบริเวณนี้นะคะ คึกค่ะคึกลูกหมูคึกค่ะ เป็นช้างเผือกเลยนะคะ จะให้แม่ลงเล่นด้วยนะคะจะให้แม่ควานลงเล่นด้วย ตามพ่อตามพ่อ มาหาแม่มาหาแม่ ดีใจดีใจค่ะดีใจ ดีใจดีใจดีใจยังไงดีใจยังไง ฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็ตกปรอยๆนะคะ ตอนนี้ฝนยังไม่หยุดเลยค่ะ นะคะ ฝนยังไม่นี่เลยนะคะ ลูกหมูนะคะ ลูกหมูตกมันเลยค่ะ สภาพนะคะ สภาพกวนพ่อ ชวนพ่อเล่นด้วยค่ะ วิ่ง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 